เรื่องนี้มาจากความคิดเห็นของชาวกัมพูชาเองนะครับซึ่งก็เปิดมุมมองในเรื่องของการพึ่งไฟฟ้าจากประเทศไทยซึ่งมันจะส่งผลกระทบมากๆเลยและก็เป็นในมุมที่ใครหลายๆคนไม่พูดถึงโดยเรื่องนี้ก็มีความเห็นทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยจากทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ โดยเขาเปิดประเด็นมานะครับว่าด้วยความที่ กัมพูชามากกว่า 25% ของไฟฟ้าเนี่ยทางประเทศมาจากการนำเข้าและแน่นอนว่ากว่า 70% ก็มาจากประเทศไทยประเทศเดียว จะได้ว่าจังหวัดที่อยู่ในแถบใกล้เคียงกับไทยพระทบองบันตีเมนเจยหรือแม้แต่เสียมเรียบพึ่งพาไฟฟ้าจากทางฝั่งไทยอย่างมากคือเรื่องนี้หลายๆคนทำเป็นเล่นไปแล้วก็ทำเป็นไม่ซีเรียสแต่จริงๆมันต้องซีเรียสอยู่เยอะ อย่างโรงพยาบาลถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีแสงคงไม่ใช่เรื่องเล่นๆเอาแค่ในแถบชายแดนก็เห็นภาพอย่างเห็นได้ชัด หลายๆคนแทบจะไม่เป็นอันทำอะไรเลยทีเดียวถ้าไม่มีไฟจากทางฝั่งไทย เราแทบจะไม่มีอะไรเลยจะเปิดร้านขายของก็ไม่ได้เอาขายแค่ตอนกลางวันตอนสว่างก็พอแต่ตู้แช่ใช้ไม่ได้นะอะไรประมาณนั้นเลยตู้เย็นก็ใช้ไม่ได้ภาพจำสุดคลาสสิกเมื่อไม่มีไฟฟ้าจากทางฝั่งไทยก็คือตะเกียงน้ำมัน จะอ่านหนังสือคนรุ่นใหม่จะอ่านหนังสือเรียนหนังสือเนี่ยตะเกียงน้ำมันต้องมาแล้วดึกๆคือถึงแม้ว่าไทยกับกัมพูชาจะติดปัญหากันในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะผมคิดว่าพลังงานเรื่องของไฟฟ้าเนี่ย จริงๆมันเป็นสายสัมพันธ์ของผู้คนนะถ้าพูดถึงระดับผู้คนเป็นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมคนทั้งสองฝั่งเอาไว้ด้วยกันอย่างแน่นแฟ้น การไม่มีไฟฟ้าจากไทยสำหรับกัมพูชาของเรามันไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงาน แต่เป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ความอยู่รอดของผู้คนหลักหลายล้านคนเลย โดยทางฝั่งของความคิดเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับมีทั้งมุมที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับแต่ทางฝั่งที่เห็นด้วยในเหตุผลนี้นะครับก็บอกว่า คือนั่นน่ะเป็นเพราะว่าโรงไฟฟ้าในประเทศของเรามันยังไม่เพียงพอโดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งนะคุณคิดดูแล้วกันเขื่อนผลิตไฟได้น้อยลงมาก ผมก็เลยมองว่าไฟจากไทยเนี่ยเข้ามาช่วยพยุงระบบไม่ให้ดับ แล้วก็ทำให้โรงเรียนมีไฟใช้ทั้งวันทั้งคืน ถ้าไม่มีไฟจากไทยเราต้องกลับมาใช้ไฟฉายเหมือน10 ปีก่อนอย่างนั้นเหรอ มันเป็นอะไรที่น่าคิดมากๆอยู่เหมือนกัน ฤดูแล้งในกัมพูชามักจะเกิดไฟดับซ้ำซากเนื่องจากเขื่อนน้ำไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่ การนำเข้าไฟฟ้าจากไทยจึงเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มคุณอธิบายได้ดี ขณะที่อีกมุมมองนะครับก็ให้ความเห็นว่า ก็เป็นอย่างนี้แหละคือถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาหรือเกิดอะไรขึ้นมาหยุดจ่ายไฟขึ้นมาก็เลยกลายเป็นว่าเป็นข้อต่อรอง ชีวิตของเราฝากไว้ที่สายส่งของประเทศอื่นคือมันไม่ชัวร์เอาซะเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านของพื้นฐานพลังงานมันต้องวางแผนไว้อนาคตล่วงหน้า เพราะเหตุการณ์ไฟถูกตัดอาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาโน่นนี่นั่นสารพัด ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็พูดแบบติดตลกเล็กน้อยนะคือเขาก็บอกว่ามันเหมือนชีวิตของเขาเนี่ยฝากอนาคตเอาไว้กับปลั๊กไฟจากประเทศอื่นโอ้โหใช้คำว่าปลั๊กไฟนะครับ แบบนี้แน่นอนแหละ ติดปัญหาอะไรขึ้นมาคือถ้าเกิดเขาไม่ให้ไฟเราขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ซึ่งก็ได้มีคนมาเห็นด้วยนะครับในความคิดเห็นก็บอกว่า ไทยคือปลั๊กไฟ ผมรู้ดีว่าไฟฟ้านั้นเดินทางข้ามพรมแดนมาจากเพื่อนบ้าน ปลั๊กไฟนี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีงานมีแสงสว่างมีเครื่องมือแพทย์ที่ช่วยชีวิตคนไว้ได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนจากคำว่าปลั๊กไฟด้วยเช่นกัน จากการเปรียบเทียบว่าไทยเป็นปลั๊กไฟของกัมพูชา มันเหมือนว่าเรากำลังใช้ชีวิตเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งคือถ้าวันหนึ่งเขาดึงปลั๊กออกนั่นแหละก็ประมาณนั้นเลย เราควรจะเป็นประเทศที่ผลิตไฟฟ้าได้เองแบบครบๆเลยไม่ใช่ประเทศที่อยู่ปลายสายแบบนี้ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า เราอยู่ใต้ปลั๊กไฟของไทยมานานเกินไปแล้ว ถึงเวลาต้องถอดปลั๊กด้วยตนเองแล้วหันไปสร้างแผงโซล่าด้วยตนเองโอ้โหอันนี้มาอย่างไงก็ไม่รู้นะเนี่ย คือเขาก็บอกนะครับว่ากัมพูชามีศักยภาพด้านพลังงานแสงอาทิตย์มากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โอ้โหอันนี้คิดเองหรือเปล่าหรือว่าของจริง แค่เราไม่จริงจังเท่านั้นเอง ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า พอเป็นในสถานการณ์นี้ยิ่งเห็นได้ชัดว่าพลังงานก็เปรียบเสมือนเป็น กลยุทธ์ในการต่อรองอย่างหนึ่งได้ด้วยเช่นกันเป็นเสมือนสิ่งที่ได้เปรียบมากกว่าโดยอัตโนมัติ ใครที่เป็นปลั๊กไฟให้คนอื่นก็จะมีอำนาจอยู่ในมือ ประเทศไทยไม่ได้แค่ขายไฟให้กับเราเขายังถือสวิตช์อยู่ด้วย ถ้าเขาไม่พอใจอะไรจะทำอะไรก็ได้เลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับต่อเนื่องกันครับบอกว่า ไทยอาจจะเป็นปลั๊กไฟแต่เราเน่ะเป็นผู้ใช้ไว้ใจได้มันคือความร่วมมือซะมากกว่าคุณก็มองในมุมที่กังวลจนเกินไป ผมเนี่ยค้าขายอยู่ชายแดน มันไม่ใช่ความอ่อนแอ คนไทยได้ขายไฟด้วยไงเราได้ใช้ไฟถ้าร่วมมือกันมันก็จะโตทั้งสองประเทศไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย ขณะที่บางคนก็เข้ามาตอบกลับให้นะครับเขาบอกว่าแล้วเวลาที่เขาถอดปลั๊กล่ะ คุณไม่คิดถึงเรื่องนี้เหรอคุณทำงานค้าขายอยู่ชายแดนยังไงเวลาที่เขาถอดปลั๊กคุณนั่นแหละได้รับปัญหาโดยตรงเลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับก็บอกว่า คือคนรุ่นใหม่หลายคนในกัมพูชาโตมากับการเห็นไฟฟ้า เข้าบ้านผ่านสายจากไทย แต่หลายๆคนก็ลืมไปว่าจริงๆกัมพูชาเองมีแม่น้ำมีแดดมีลม ที่เป็นองค์ประกอบของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็น ไฟฟ้าของตนเองได้ ขณะที่บางคนครับเขาบอกว่า เมืองไทยถือสวิตช์เราถือปลั๊กใครกันแน่ที่กำลังควบคุมอยู่ ทุกครั้งที่เราพึ่งพาไฟฟ้าจากไทยมันเหมือนเรานั่งอยู่ในห้องทำงานของตัวเองแต่ปลั๊กไฟดันอยู่ในห้องของเขา คือถ้าเขาจะดึงปลั๊กเมื่อไหร่เราก็มืดสนิทถ้าเกิดข้อพิพาททางการเมืองหรือเขาไม่พอใจอะไรขึ้นมามันก็จะทำให้เรานี่แหละเจ็บก่อน ความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่าคนรายได้ระดับกลางๆในเมืองน่ะ อาจจะไปคิดว่าไทยไฟไทยคือความสะดวกแต่จริงๆแล้วมันเหมือนเรากำลังไปพิงอยู่กับกำแพง และถ้าอีกฝ่ายบีบเมื่อไหร่ก็ได้ เราน่ะเสียทั้งอิสรภาพทางพลังงานรวมไปถึงทั้งศักดิ์ศรีก็ด้วยเช่นกัน ความเห็นถัดมาอีกครับก็บอกว่า หลายครั้งที่ซื้อขายไฟฟ้าจากไทย ที่มันไม่เปิดเผยต่อสาธารณะดูเหมือนว่าเงื่อนไขต่างๆไทยก็จะได้เปรียบอยู่เสมอ เพราะเราไม่มีทางเลือกแล้วเราขาดโรงไฟฟ้าขาดโครงข่ายนั่นจึงทำให้จำใจต้องยอมตามราคาที่เขาเสนอด้วย ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้ลงลึกลงไปมันมีมุมมองไหนที่ไทยได้เปรียบอีกบ้างคนนี้พยายามจะพูดถึงนะครับว่าไทยก็ได้เปรียบในเรื่องของข้อต่อรองเรื่องของราคาด้วยเช่นกันนะแต่ดันไม่เอาข้อมูลลึกๆมาพูดถึงกันซะอย่างนั้น ข้อเห็นต่อมาครับบอกว่า คือถ้าเป็นในเชิงเศรษฐกิจนะถ้าคุณพูดถึงมุมนี้ไทยได้เปรียบอยู่แล้วแต่ที่น่ากลัวกว่าความได้เปรียบในเรื่องของราคานั่นเป็นเรื่องของการค้าขายอย่างหนึ่ง แต่อีกอย่างหนึ่งก็คืออำนาจต่อรองเนี่ยอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้อำนาจต่อรองเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่า เพราะดูเหมือนว่ากัมพูชาของเราเนี่ยก็จะไปผูกกับเขามากโดยที่ไม่มีแผนสำรองเอาไว้ แผนสำรองอาจจะมีแต่ว่าบางทีก็เอาไม่ทันอยู่เหมือนกัน นั่นแหละคือปัญหาเลย จะเห็นได้ว่าถ้าไทยอยู่ดีๆก็ไม่อยากจะปล่อยไฟมาอยู่ดีๆวันหนึ่งอยากจะตั้งราคาสูงก็ทำได้ลดการจ่ายไฟลงก็สะเทือนได้ด้วยเช่นกัน ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่า ก็นี่แหละที่เห็นอยู่เกิดวิกฤตทีไร เปลี่ยนแนวทางโดยอัตโนมัติเลย เราถูกตัดไฟทางอ้อมได้โดยทันทีทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม ผมก็คิดในอีกมุมนะว่าคือถ้าจะมีปัญหากับไทยเราต้องพึ่งพาในส่วนที่ไม่ต้องพึ่งพาเขาให้ได้ก่อนมันจะดีกว่าแบบนั้นก็จะทำให้สามารถอยู่ได้โดยตนเองได้ แต่ปัญหาก็คือเราไปมีปัญหากับเขาในตอนที่เรายังต้องพึ่งพาเขาเลยสินี่แหละคือข้อต่อรองที่ไทยสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไทยไม่ต้องมีปัญหากับเรากลับก็ได้แค่เขาเอาข้อต่อรองตรงนี้มาพูดถึงมันก็ทำให้ทุกอย่างลงตัวได้ โดยที่ไม่ต้องไปพยายามแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดที่เราอยากจะให้แก้เลย ซึ่งมีคนเปิดประเด็นต่อนะครับว่าคุณรู้ไหมว่าปลั๊กเส้นที่2นอกจากไฟฟ้าคืออะไร ในยุคสมัยนี้ปลั๊กเส้นที่2ที่มาจากไทยด้วยก็คืออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนั้นสำคัญไม่แพ้ไฟฟ้าแต่ผมเห็นหลายๆคนไปพูดถึงแต่ไฟฟ้าอย่างเดียว โดยคนนี้ก็ให้ความเห็นต่อนะครับว่า อินเทอร์เน็ตจากไทยมันเหมือนเป็นปลั๊กเส้นที่2ที่กัมพูชายังไงก็จะต้องเสียบอยู่เพราะมันเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจพอๆกับไฟฟ้านั่นแหละ ทำไมต้องพึ่งพาไทยล่ะคุณก็รู้ดีนี่ว่าไทยคือฮับดิจิตอลของภูมิภาค ประเทศไทยเป็นศูนย์รวมของสายเคเบิลใต้น้ำระดับโลก ทั้งจากสิงคโปร์อินเดียญี่ปุ่นหรือแม้แต่ยุโรป ซึ่งทำให้การต่อผ่านไทยไปสู่โลกมันก็จะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าซึ่งหลายๆคนไม่เข้าใจนะหลายๆคนไปมองภาพว่าต้องต่อจากไทย ต้องต่อจากไทยอย่างเดียวโดยที่ไม่เข้าใจว่าสาเหตุมันคืออะไร แต่นั่นเป็นเพราะว่าถ้าต่อกับไทยเชื่อมสู่โลกเนี่ยมันต้นทุนต่ำกว่าอยู่แล้ว คือแม้ว่าตอนนี้อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะว่ากัมพูชาก็มีโครงข่าย 4G แต่การเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดเนี่ยสิ การเชื่อมต่อไปยังจังหวัดต่างๆมันเป็นปัญหา หรือแม้กระทั่งการออกทะเล traffic ก็ยังไม่เสถียรเลย เราไม่ได้มีถึงขั้นที่ว่าจะมีโครงสร้าง gateway ที่แข็งแรงพอจะต่อกับโลกภายนอกได้ โดยที่ไม่ผ่านเพื่อนบ้านอย่างไทย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือหลายๆคนไม่รู้แม้แต่คุณส่งข้อความหรือไปคอมเมนต์นั่งอยู่เสียมเรียบ พูดคุยถกเถียงกับคนไทย คือคุณรู้ไหมเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณอาจจะเดินผ่านเส้นทางในประเทศไทยมาก่อนด้วย ซึ่งหมายความว่าไทยเนี่ยสามารถที่จะคุม traffic บางส่วนได้ในระดับหนึ่งเลยหากเป็นช่วงฉุกเฉินขึ้นมา มันเป็นเพราะบ้านเราต้องพึ่งพาโครงข่าย Internet Connect ที่อยู่ในไทยด้วยเพื่อเชื่อมไปยังเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ นี่แหละปัญหามันเกิดขึ้นตอนที่หากไปมีปัญหากับไทยเมื่อไหร่ ไปติดปัญหาอะไรกับไทยเมื่อไหร่ มันแทบจะพอๆกับเรื่องของไฟฟ้าได้เลย ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า แล้วทำไมเราไม่สร้างการเชื่อมต่อของตัวเองได้ล่ะ คือทำไมไม่ทำให้มันได้ แค่นั้นก็จะจบแล้ว อันนี้ก็เหมือนว่าจะไม่เข้าใจอยู่นะ เขาอธิบายไปซะยาวเลยคนเมื่อกี้ คือคนเมื่อกี้เขาพยายามอธิบายนะครับว่ายังไงมันก็ต้องเชื่อมต่อจากไทยอยู่แล้ว แต่คนนี้ก็ยังมาถามกลับนะครับว่า แล้วเมื่อไหร่อะไรจะสร้างของตัวเองได้เมื่อไหร่ อันนี้คือบริบทของคนที่ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีหลายคอมเมนต์หลังจากนั้นนะครับ คือเขาไม่เข้าใจจริงๆนะ บางคนถึงขั้นไปเข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตมันเป็นสิ่งที่สร้างเองได้ ซึ่งมันไม่ได้นะครับ โดยก็มีคนเข้ามาตอบกลับให้นะครับว่า คือคุณนะเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วว่าอินเทอร์เน็ตมันสร้างเองได้ภายในประเทศโดยไม่เชื่อมต่อไทย คิดได้ไงเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว ผมจะพูดให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะว่ามันสร้างเองไม่ได้และไม่ใช่เรื่องง่าย อินเทอร์เน็ตมันจะไปสร้างเองได้ไงกัน ความเข้าใจผิดก็คือบางคนนะผมเห็น มีไวไฟใช้แปลว่าเราสร้างอินเทอร์เน็ตได้เอง มันไม่ใช่อย่างนั้น ผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ตอนนี้กัมพูชาแม้ว่าจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือแม้แต่ 4G เน็ตบ้านเรา ไอสิ่งที่คุณใช้กันอยู่นะมันแค่ปลายสาย มันเป็นแค่ปลายสายของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ไม่รู้ว่าที่ผมอธิบายคุณจะเข้าใจไหมนะ อินเทอร์เน็ตมันไม่ใช่แค่การปล่อยสัญญาณจากเสานะ พี่ๆต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน การที่เรามีเสาอินเทอร์เน็ตเนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นส่วนที่เราต่อยอดมาเองก็จริง แต่สิ่งที่สร้างอินเทอร์เน็ตจริงๆ ทุกครั้งที่คุณเปิดดู YouTube เข้าไปคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ย มันวิ่งออกนอกประเทศได้อย่างไรล่ะคุณลองคิดดูนะ แล้ววิ่งออกนอกได้ไง การที่วิ่งออกนอกกัมพูชาได้มันต้องผ่านสายเชื่อมอินเทอร์เน็ตที่วิ่งผ่านประเทศไทย โอเคถ้าคุยกันแค่ในบ้านเราในกัมพูชาตามพื้นที่ต่างๆอันนี้สร้างเองได้อยู่ มันก็คล้ายๆกับการเชื่อมต่อสายแลนแหละประมาณนั้นหลักการประมาณนั้น แต่ทีนี้เนี่ยถ้าคุณจะไปยังประเทศไทยเอาไปสนทนากับคนไทยไปคอมเมนต์ในโลกอินเทอร์เน็ตกับคนไทย คุณต้องผ่านสายเชื่อมอินเทอร์เน็ตไปแล้วก็วิ่งผ่านประเทศไทยไหนจะไปทั่วโลกดูตรงนั้นตรงนี้ ก็ต้องผ่านประเทศไทยไปอีก เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะกัมพูชามี Wi-Fi ก็เหมือนมีหลอดไฟในบ้านแหละแต่ว่าไฟฟ้าที่ทำให้หลอดไฟติดมันมาจากโรงไฟฟ้าที่อยู่ในไทยอันนี้ก็เปรียบเปรยนะครับกับโรงไฟฟ้า เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาถามกลับนะครับว่า แล้วทำไมกัมพูชาไม่เป็นศูนย์กลางด้วยตนเองล่ะทำไมไม่สร้างอินเทอร์เน็ตของตนเองอธิบายเพิ่มเติมสิ คือมันทำให้เป็นศูนย์กลางไม่ได้เหรอ โดยเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้าครับก็เข้ามาพูดให้เห็นภาพเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่าด้วยความที่ไทยก็อยู่ในจุดที่เหนือกว่าด้วยนะในเรื่องนี้ แต่กัมพูชายังไม่ได้มีระบบ gateway ขนาดใหญ่ที่เชื่อมตรง คุณจำคำว่าเชื่อมตรงไว้ keyword ตรงนี้เชื่อมตรงกับโลกภายนอก กัมพูชายังไม่ได้มีเคเบิลใต้น้ำที่จะต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกแบบตรงๆขนาดนั้น แต่ว่าไทยเนี่ยพอจะมีนะเท่าที่ผมรู้ ดังนั้นเราจึงต้องพึ่งพาเคเบิลระหว่างประเทศที่วิ่งผ่านไทยเป็นหลักอยู่ดีณตอนนี้ โดยเรื่องนี้มีคนให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับว่า ปัญหาคือต้นทุนสูงมากประเทศเล็กๆน่ะทำไม่ได้ผมต้องบอกอย่างนี้เลยกัน ต้นทุนที่สูงนี่แหละทำให้เราไม่สามารถอยู่ดีๆก็เอ้าทำไมไม่ทำเองคือถ้าจะทำเองเนี่ย ไปทำไฟฟ้าใช้เองให้มันได้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ ได้ก่อนจะดีกว่าอันนี้คือทำเองได้เอาไปลงตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมมากกว่ามาลงกับอินเทอร์เน็ต การสร้างระบบ International Internet Gateway เนี่ย มันต้องใช้เงินหลักหลายพันล้านบาท ต้องวางสายเคเบิลใต้น้ำระยะทางไกลๆข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังศูนย์กลางอินเทอร์เน็ตทั่วโลกอย่างเช่นไม่ว่าจะอยู่ที่สิงคโปร์เองหรือญี่ปุ่น ทีนี้นะอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องดูที่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยที่เป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนั้นค่อนข้างจะใหญ่มากกว่ามาก แต่ว่าอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในกัมพูชาของเราเอง ก็ยังต้องซื้อ bandwidth จากไทยเลยก็คือต้องซื้อจากไทยอันนี้คือผู้ให้บริการระดับเอกชน บริษัทต่างๆในกัมพูชายังซื้อเส้นทางเชื่อมต่อผ่านผู้ให้บริการในไทยเพราะว่าไทยมีโครงข่ายที่เชื่อมต่อกับโลกดีที่สุดในภูมิภาค สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ดูเหมือนกับว่า บทสรุปเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็มองนะครับว่าอินเทอร์เน็ตที่เขาใช้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเองในประเทศเขาแต่มันต้องเชื่อมต่อผ่านไทยไปและประเทศไทยเนี่ยคือประตูสำคัญด้วย ท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ที่ชาวกัมพูชาพูดถึงความสำคัญที่ต้องพึ่งพาไทยและอินเทอร์เน็ตจากไทย มันค่อนข้างสำคัญมากๆเลย 2 ปลั๊กนี้เนี่ยพอๆกันเลยนะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะว่ายังไงบ้าง อย่าลืมมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าในสไตล์ผมเองนะครับเรียบเรียงแปลและนั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้ถ้าชอบสไตล์นี้มาติดตามกันต่อด้วยนะครับ และฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างด้วยนะครับอากาศร้อนๆใส่สบายมากๆนะครับอยู่ที่มุมซ้ายล่างครับวันนี้สวัสดี